ได้เวลาฆ่าพวกอสูร ข่าวร้ายของชายคนนี้
นี่คือย่านโคมแดงโยชิวระ ย่านกลางคืนที่ความปรารถนาและเสน่หาของชายและหญิงท่ามกลางพายุแห่งความรักและความเกลียดชัง ฉูดฉาดใช่ไหมล่ะ
ลานวาลีกระบวนท่าที่สี่